อ๋อเดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า กับซีรีส์เมนูดังข้าวต้มกุ๊ยวันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนู
เดี๋ยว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  นี่เราจะทำเมนูอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาก็รายการอาหารนะก็ต้องทำอาหารสิ
เราไม่คิดจะสอนเขาทำข้าวต้มเลยไงแล้วเขาจะไปกินกับอะไรอ่ะ
เอาข้าวต้มก็ต้องสอนด้วยเหรอ
เออต้องสอนเขาทำข้าวต้มเลยนี่บางคนเขาทำไม่เป็นน่ะ
เหรอบางคนเป็นอยู่มั้ง
นี่แต่ยังต้มไม่เป็นเลย
เหรอ
เฮ้ยเราต้องสอนเขาทำข้าวต้มด้วยดิ
เอาอ๋อขอโทษก็นึกว่าต้มข้าวมันง่ายไงแต่บางคนไม่เป็นใช่ไหมอ่ะงั้นวันนี้พบกับ วิธีการหุงข้าวต้มอย่างไรให้หอมอร่อยเอางั้นเลยนะเอาสดด้นสดเลยนะ
อ่า
แต่ก่อนอื่นก่อนจะดูนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าอยากมาที่ร้านบะหมี่แป๊ะสุนที่อยู่ที่ชลบุรีนะมาไม่ถูก search ไปที่ตรงนี้เลย Google Map พิมพ์ว่าร้านแป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้มาได้โดยง่ายเลยนะเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยไป เตา พร้อมแล้วครับมาเริ่มทำกันเลยและวัตถุดิบง่ายๆ
ไม่ต้องมีวัตถุดิบแล้ว มีอยู่ข้าวอยู่แค่เนี้ยจะมีวัตถุดิบอะไร
ลืมชินเนาะว่าวัตถุดิบในการทำกับข้าวแต่วันนี้เราต้มข้าวต้มเพราะนั้นวัตถุดิบเราก็มีข้าวนะครับแต่ครับคุณผู้ชมมันไม่ได้มีข้าวอย่างเดียวนะวันนี้ผมจะใช้ข้าวประมาณถ้วยครึ่งนะครับแล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยประมาณครึ่งถ้วยนะก็คืออัตราส่วน3 ต่อ 1นะครับถามว่าทำไมต้องมีข้าวเหนียวก็คือว่าเวลาที่เราจะทำข้าวต้มเนี่ยนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะข้าวหอมมะลิใหม่ก็คือไม่เกินเดือนมีนาเมษาเนี่ยนะครับ เขาถือว่าเป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะเพราะว่าข้าวเนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวตอนประมาณปลายปีเพราะนั้น ภายใน 3-4 เดือนเนี่ยเขายังนับว่าเป็นข้าวใหม่อยู่นะครับความชื้นในข้าวมันจะสูงเนาะเวลาต้มข้าวต้มมันก็จะนุ่มแล้วก็หอมนะครับแต่ในเมื่อช่วงนี้มันเป็นเลยข้าวใหม่ไปแล้วก็เป็นข้าวเก่าเพราะนั้นถ้าเราต้มด้วยข้าวเก่าเนี่ยนะครับเราต้องใส่ข้าวเหนียวสัก1/3นะ อย่างที่บอกข้าวหอมมะลิ3ส่วนข้าวเหนียว1ส่วนนะครับมันก็จะได้ข้าวที่หอมนุ่มแล้วก็จะแบบมีแบบน้ำแบบนัวๆนัวๆหน่อยนะแล้วก็จะมีเกลือสักครึ่งช้อนชานะครับเกลือตรงนี้เนี่ยเพื่อป้องกันการที่เขาจะ เสียนะครับเกลือเนี่ยจะช่วยยืดอายุเขาสามารถเก็บไว้ได้นานหลายวันแล้วก็วันนี้พิเศษสักเล็กน้อยก็มีใบเตยนะครับจะไม่ใส่ก็ได้ถ้าคนไม่ชอบนะแต่ถ้าบางคนชอบก็มีใบเตยเข้าไปด้วยบางคนเขาก็จะเอาไปปั่นเลยนะแล้วก็เป็นน้ำเลยแล้วก็กรองเอาแต่น้ำเนี่ยไปต้มข้าวแต่ผมบอกมันไม่จำเป็นนะเราแค่มีกลิ่นเอาละ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกนี่เราเทน้ำลงไปก่อนนะครับต้มน้ำก่อนนะ ต้มน้ำให้เดือดนะครับนี่ โอเคสักประมาณ1 ลิตรนะเราใส่ไปจุดไฟ จุดไฟ จุดไฟจุดไฟ
แต่ติดไหมเนี่ย
เปิดวาล์ว นี่ ติดแล้วเราจุดไฟนะครับแล้วก็เราก็ปิดฝาเขาไว้ รอน้ำเขาเดือดนะแล้วเราก็ถึงใส่ ใบเตยนะครับเอาละแหมวันนี้มันจะฉุกละหุกสักเล็กน้อยนะเพราะเป็นเมนูเร่งด่วนนะเราก็เอาใบเตยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนี่นะมาพันเขานะครับนี่พันเขานะอย่างนี้นี่ นี่ปึ๊บปึ๊บปั๊บโป๊ะนี่ เก็บหางเขา นี่เราก็ทำอย่างนี้นะใบเตย นี่แค่นี้ แล้วเดี๋ยว รอน้ำเขาเดือดนะแล้วเราถึงจะใส่ใบเตยลงไปอ่ะอันดับต่อมาที่ผมบอกว่าผมผสมข้าวเหนียว1ส่วนเนี่ยนะครับเราต้องแช่ข้าวเหนียวเขาไว้ก่อนนะแช่ข้าวเหนียวเพราะว่าในเนื้อข้าวของข้าวเหนียวเนี่ยนะครับเนื้อเขาจะแน่นกว่าข้าวหอมมะลิเพราะนั้นพอเราแช่น้ำเขาไว้สัก20นาที30นาที ครึ่งชั่วโมงว่านั้นให้ข้าวเขานิ่มเวลาที่เราต้มมันจะได้ ไปพร้อมๆกันกับข้าวหอมมะลิเพราะว่าถ้าเราเอาเม็ดที่เขายังไม่ได้แช่น้ำเนี่ยมันจะสุกช้ากว่าข้าวหอมมะลินะครับโอเคดังนั้นเราก็แช่ข้าวไว้เขาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับรอน้ำเขาเดือดแล้วเราก็ว่าทำขั้นตอนต่อไปกันครับเมื่อสักครู่ผมบอกว่าใส่น้ำไปประมาณสักเล็กน้อยใช่ไหม ผู้บัญชาการที่บ้านผมเมียผมผบ.เขาบอกให้เติมไปอีกหน่อยหนึ่งเขาบอกมันน้อยไปนะครับเอาละเราก็เลยเติมไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับสิริรวมแล้วก็ประมาณ1ลิตรนะครับเติมไป1ลิตรก่อนนะหลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับรอเขาเดือดนะเพื่อที่เราจะใส่ใบเตยเราก็ว่างอยู่เราก็มานี่เลยข้าวถ้วยครึ่งตรงนี้นะครับเรา ซาวข้าวซะนะครับโอเคเราซาวข้าวเขา นะครับซาวข้าวก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆเดี๋ยวนี้นะก็ด้วยเทคโนโลยีการสีข้าวแล้วมันก็จะไม่ค่อยสกปรกแล้วนะครับเห็นไหมแต่ว่าเราก็ซาวเขาซะหน่อยนะเพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่นเศษรำข้าวนะครับเราก็ซาวข้าวเขานะครับเห็นไหมน้ำก็ไม่ค่อยเลอะเนาะแต่เราก็ซาวเขาซะหน่อยนะครับโอเค รินน้ำออก รอบเดียวพอ อย่าซาวเยอะเพราะว่าคุณค่าวิตามินในข้าวมันจะออกไปซะหมดนะครับเอาละน้ำก็ เริ่มเดือดแล้วนะครับเห็นไหมเดือดปุ๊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 ดละเราก็ทำการ ใส่ ใบเตยลงไปเลยนะครับ ต้มใบเตยเขาสักครู่หนึ่ง เอาละเมื่อเราต้มใบเตยเขาได้แล้วนะครับเราก็ตรงนี้ไงข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะครับเราก็เอา รินน้ำเขาออกก็ได้เดี๋ยวน้ำมันจะเยอะไป เดี๋ยวถ้าคนชอบน้ำเยอะเราค่อยเติมโอเคนะครับแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลย อ้าวนะครับ เหมือนทำข้าวต้มป.3 เลยนะคุณผู้ชมนะครับพอเราใส่ข้าวเข้าไปแล้วเราต้องทำการคนนะครับเพราะว่าข้าวเขาหนักใช่ไหมมันจะไปอยู่ที่ก้นหม้อนะครับเราก็คนข้าวเขาสำหรับคนที่อยากกินข้าวต้มเครื่องนะ เนี่ยผมทำข้าวต้มป.3 อ่ะอย่างเงี้ยเลย แต่ว่าข้าวต้มป.3 ก็อร่อยอยากรู้ก็ไปดูในคลิปนี้เลยนะข้าวต้มป.3 นะเอาละ <laughs> แต่นี่ทำข้าวต้ม ปอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้นะมันก็กินตั้งแต่ก่อนจะป.3 อีกนะโอเคนะครับข้าวเขาเริ่มที่จะอุ้มน้ำแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ข้าวหอมมะลินะครับนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยนี่มันจะติดเนาะนี่เสียดายนะครับข้าวทุกเม็ดเนี่ยนะมีคุณค่านะครับเพราะว่าชาวนากว่าจะปลูกขึ้นมามันเหนื่อยเชื่อผมผมรู้ดีประสบการณ์กว่า30 ปีในการทำนาจริงๆไม่ได้โม้เมียที่บ้านเมียทำนาไง แล้วก็ทำโรงสีก็พอมีความรู้บ้างนะโถไม่ธรรมดานะผมเนี่ยไปคุกคีอยู่ต้อง30 ปีเนี่ยช่วยพ่อตาไงสีข้าวก็ทำแล้วด้วยนะ ปลูกก็ปลูกสีก็สีเอาละนี่นะครับเราก็ต้องหมั่นคนเขานะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นไฟแรงอยู่นะครับไฟแรงได้ในตอนแรกเนี่ยนะครับที่เราใส่ข้าวลงไปเนี่ยเราต้องทำการ คนเขา ก่อนในตอนแรกนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกข้าวมันหนักนะมันจะติดก้นหม้อนะครับก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะนะครับเพราะนั้นพอเราคนเขาได้ระยะหนึ่งละให้ข้าวเขาเริ่มที่จะซึมซับน้ำเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็ ปิดเขาได้นะครับ แต่ก็ต้องหมั่นคอยมาดูนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับเอาละเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเรามาดูคุณผู้ชมครับเดือดแล้วเดือดแรกๆนะอันนี้พอเขาเดือดปุ๊บเราก็เบาไฟเขา ได้นะครับใช้สักไฟกลางเนาะไฟกลางๆเอาละไม่ให้เขาร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าข้าวต้มเนี่ยถ้าเราไม่หมั่นเปิดฝาแล้วก็หมั่นคนนะครับมันจะล้นนะครับ เวลาที่คุณคนเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยข้าวมันจะยังไม่บานนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทัพพีคุณที่ลงไปคนเนี่ยมันจะรู้สึกมันจะแบบมันเหมือนกับมันชนกับอะไรที่มันเป็นแข็งๆอะนะครับเนี่ยมันยังจะมีความรู้สึกที่มันจะไปชนอะไรกับแข็งๆก็คือเม็ดข้าวนี่แหละครับมันยังเป็นเม็ดอยู่เอาละเราคนเพื่อไม่ให้เขาไหม้เอาละแล้วเราก็ปิดฝาเขาต่อได้นะครับ แต่ต้องยืนเฝ้าดูเขานะเพราะว่าถ้าเขาเดือดมากมันจะล้นนะครับเพราะนั้นเราก็ ดูเขาอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับเอาละปล่อยให้เขาทำงานของเขาไปนะครับเดี๋ยวเราก็หมั่นคอยมาดูนะก็ไม่มีอะไรคือ1อย่าให้เขาล้น2ต้องคอยหมั่นคนเขาเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ดูเป็นรอบที่3นะมั้งนะครับนี่ รู้สึกว่าข้าวมันบานแล้วนะแต่มันยังไม่ได้ที่นะครับวิธีเช็คนะครับเนี่ยเราดูที่เม็ดข้าวเขานี่คุณผู้ชมมาดู เนี่ยข้าวเขายังไม่บานนะเขายังมีเป็นไตๆอยู่มันจะเป็นเม็ดขุ่นๆอย่างเงี้ยนะครับอยากรู้ใช่ไหมเราก็หยิบชิมดูนะครับอย่างเงี้ย มันยังมีเขาเรียกว่าแกนในมันอ่ะมันยังมีเป็นเนื้ออยู่นะครับมันต้องแบบบานๆโอเค เมื่อสักครู่ผมใส่ไปลิตรนึงนะเราเติมไปอีกสักครึ่งลิตรแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึก ข้าวมันจะอืดแล้วนะครับ ใครชอบน้ำเยอะใส่น้ำเยอะนะครับใครชอบที่ให้มันแบบเป็นข้าวต้มแบบน้ำน้อยๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบทำข้าวต้มเนี่ยนะครับไม่มีสัดส่วนที่พอดีหรอกนะครับ แล้วแต่ข้าวเขาจะดูดน้ำเยอะน้ำน้อยเราต้องหมั่นคอยดูเขาแล้วก็ตามที่คุณชอบด้วยว่าคุณชอบน้ำเยอะน้ำน้อยบางคนชอบซดน้ำข้าวต้มนะครับเอาละ เดี๋ยวเราก็ปิดเขาไว้อีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาดูผลงานถัดไปเอาละคุณผู้ชมครับเรามาดูผลงาน เอามือไหนเปิดดีเอามือนี้เปิด อันดับแรกนะคุณผู้ชมหอมใบเตยแล้วก็หอมกลิ่นหอมมะลิเนี่ยข้าวหอมมะลิมันจะมีกลิ่นขึ้นมาเลยนะครับและอย่างที่เห็นนะครับพอเราใส่ข้าวเหนียวนะน้ำเขาจะเป็นเหมือนน้ำข้นเห็นไหมจะเป็นน้ำข้น เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ทำการใส่เกลือเนี่ยนะครับครึ่งช้อนชาตรงนี้ลงไปเลย นะครับเกลือเนี่ยคือมีคุณสมบัติก็คือจะช่วยถนอมอาหารนะ เหมือนที่เวลาผมทำบะหมี่แล้วผมก็ใส่เกลือลงไปไงนะครับแล้วก็คนเขานะครับ เอาละทีนี้ถามว่า แค่ไหนพอ แค่ไหนถึงจะพอกับการต้มข้าวต้ม ถ้าถามผมอย่างนี้ผมก็ต้องตอบว่า แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับถ้าประมาณเม็ดตึงๆนะครับมีอะไรให้เคี้ยวก็ได้แล้วนะอันนี้ก็คือได้แล้วนะประมาณสัก20นาทีก็ได้ละหรือว่าบางคนจะชอบแบบบานๆนะครับแล้วก็มีน้ำแบบน้ำข้นแบบน้ำแห้งๆก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ถ้าเป็นร้านข้าวต้มกุ๊ยเนี่ยที่ผมเคยไปทานเนี่ยเขาจะระดมใส่น้ำไปอีกแล้วเวลาตักให้คุณเนี่ยก็จะน้ำครึ่งข้าวครึ่งหนึ่งเอาละครับก็วันนี้กับข้าวต้ม สูตรที่จะทานกับข้าวต้มกุ๊ยมันไม่ได้มีสูตรอะไรข้าวต้มก็ข้าวต้มธรรมดานะต้มข้าวด้วยที่ผมบอกนะถ้วยครึ่งกับข้าวเหนียวครึ่งถ้วยเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสัก400 กรัมหรือประมาณ4 ขีดก็จะได้ประมาณนี้เลยเต็มหม้อเลยเนี่ย กินตรงนี้นะผมว่า 5-6 คนเอาอยู่แล้วคลิปนี้มันจะจบยังไงอ่ะจะจัดจานก็ไม่ได้เอาละเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเนี่ยไป นี่คุณผู้ชม นี่ อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะที่ผมชอบแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่เรา เวลาที่เราทานเนี่ยนะเวลาที่เราอุ่นเขาบ่อยๆนะหรือว่า เนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยนะเขาก็จะบานยิ่งกว่านี้นะนี่ครับผม นี่ เนี่ยต้มข้าวต้มแบบนี้ภาระผมมาแล้วนะ ผมต้องไปทำกับข้าวอีกอ่ะกินกับข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มตรงเนี้ย บานทะโล่เลย อะอะไรช้อน ให้ชิมด้วยเหรอ จะชิมอะไรอะข้าวต้มอะ อันดับแรกซดน้ำก่อนนะ เฮ้ยร้อนอันดับแรกคือร้อนอ่ะ ก็จะ มีกลิ่นหอมใบเตยเล็กๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ปั่นทำน้ำใบเตยอ่ะผมก็แค่มีโยนใบเตยใส่ลงไปก็จะมีหอมใบเตยนิดๆแล้วก็มีกลิ่นของข้าวหอมมะลินะครับก็ อร่อยอ่ะอร่อยแต่มันร้อนข้าวต้มเนี่ยนะ กินตอนร้อนๆนะให้เหงื่อออกท่วมๆนะ แล้วโดนพัดลมเป่า <laughs> เย็นชื่นใจ ผมว่าพอดีแล้วนะสำหรับผมนะผมชอบแบบนี้นะหรือถ้าใครชอบอยากจะให้เขาบานๆอืดๆก็แล้วแต่ชอบเลยสำหรับ คลิปนี้เนี่ยภาระที่ผมต้องต่อไปคือไอ้ที่ผมเคยทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นผัดหนำเลียบผัดผักบุ้งแล้วก็หมึกพริกรสอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำให้ลูกผมกินอีกนะเนี่ยหาเรื่องให้ทำข้าวต้มป่ะใช่ป่ะ หาเรื่องให้ทำข้าวต้มจะได้ทำกับข้าวมาให้กินใช่ไหม งั้นต้องไปทำกับข้าวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ อายุวันโนสุขังพลังลาแล้วจ้า